ในช่วงหน้าฝนตอนนี้หลายจังหวัดต้องเตรียมป้องกันจุดเสี่ยงต่างๆนะครับแต่ว่าสำหรับชาวบ้านในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ที่พวกเขาต้องอยู่กับตลิ่งแม่น้ำน่านที่ทรุดตัวมาอย่างยาวนานก็เริ่มหวั่นๆนะครับว่าถ้าฝนตกลงมาแล้วมันจะเกิดพังถล่มเพิ่มเติมหรือไม่แต่อย่างน้อยๆตอนนี้พอจะมีสัญญาณที่ดีอยู่บ้างครับ มากันเต็มหมู่บ้านนะครับทั้งพลตรีพลกฤษสุขมากรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่สี่ตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับหลังตลิ่งแม่น้ำน่านทรุดตัวแล้วก็เกิดดินสไลด์สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมานานกว่าสามปี นายบุญเลิศขำเสมบอกว่าถนนดังกล่าวเนี่ยเป็นเส้นทางหลักของคนในหมู่บ้านแต่ถูกน้ำกัดเซาะจนพังที่ผ่านมาหน่วยงานท้องถิ่นเข้าซ่อมแซมชั่วคราวมาแล้วหลายครั้งแต่พอฝนตกหนักหรือน้ำที่มันแห้งเร็วอีกครั้งหนึ่งดินมันก็จะถล่มลงไปอีกครั้งแบบนี้ครับ
ทางนี้มันเส้นสัญจรไปใหญ่ครับ
อ๋อ
ประชาชนในหมู่บ้านใช้เส้นทางนี้นะ
หมายความว่า ชาวบ้านในหมู่สี่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นทางหลัก
ครับ เส้นทางนี้เป็นทางหลักเลยเช้ามาเย็นมานักเรียนมั่งค้าขายอะไรก็อะไรต้องใช้ใช้เส้นทางนี้
ด้านนายสมชายปลั่งสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับกฤชบอกว่าจุดที่ตลิ่งพังมีสองจุดนะครับคือหมู่หนึ่งและหมู่สี่ซึ่งทั้งสองจุดได้รับผลกระทบจากพายุโนอึนคุณผู้ชมคุณชื่อนี้ไหมครับปีหกสามนะครับพายุนี้เข้าซึ่งที่ผ่านมาอบต.ได้เข้าให้ความช่วยเหลือมีการทิ้งหินคลุกซ่อมแซมเบื้องต้นไปแล้วแต่หลังจากนั้นน้ำมันล้นตลิ่งแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งในปีหกสี่ก็ทำให้เกิดดินสไลด์แล้วก็ตลิ่งพังอีกครั้งตอนนี้อยู่ระหว่างขออนุมัติงบประมาณเพื่อซ่อมแซมนะครับ ล่าสุดชาวบ้านเรียกร้องขอให้เร่งซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดเพราะว่าถ้าหากระดับน้ำในแม่น้ำน่านน่านเพิ่มสูงขึ้นและมีการกัดเซาะเพิ่มเติมและน้ำมันลดลงไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวอาจจะลำบากกันมากกว่านี้ครับ